สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ที พี ไอ Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห สิทธิชัยโย สิทธิราโภ สิทธิสุขโข ภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์พระพุทธธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ ตั้งสติไว้ให้คุมจิตไม่ผิดธรรม เราจะสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างหากที่เราทำนำสนอง เราทำดีมีสุขได้สมใจปรอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย เจริญพรญาติโยมบสุบสิกาสาชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้พบจะเจอญาติโยมทุกวันเสาร์อาทิตย์ท่านทั้งหลาย โลกภายนอกนั้นเป็นเป็นโลกของวิทยาศาสตร์ ส่วนโลกภายในเป็นโลกของธรรมะ ความจริงนะโยม โลกใบเล็กนิดเดียวคือใจของเรานี่เอง เราควบคุมใจของเราให้ได้เสียก่อน โลกน้อยๆในตัวเราใบนี้ ภาระหน้าที่ที่เราจะต้องกระทำตอนนี้ก็คือ ควบคุมใจของเราเองรักษาโรคใบเล็กๆในชีวิตส่วนตัวของเรา จนกว่ามันจะมีอานุภาพเพียงพอที่จะรักษาโรคภายนอกคือโปรดสรรพสัตว์ ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากให้พ้นจากความลำบากและภัยวิบัติทั้งหลาย ช่วยตนเองด้วยช่วยผู้อื่นด้วย ตามสติกำลังความสามารถของเรา ลาภยศสุขสรรเสริญเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ นี่คือโลกโลกหนึ่งเป็นโลกธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสคือกามคุณห้า เป็นโลกอีกโลกหนึ่งตาหูจมูกลิ้นกายและใจ คือประสาทสัมผัสทั้งห้าก็เป็นโลกโลกหนึ่งใน ใจ โลกใบน้อยๆในตัวของเราก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่ง ขั้นตอนต่อมาเมื่อเปิดตาก็ต้องเปิดใจ เมื่อปิดตาก็ต้องเปิดใจเปิดดวงตาเห็นธรรมให้กว้าง มองดูโลกภายในสู่อาณาจักรภายในใจของเรา ท่องไปในในจักรใจ ในขณะที่ทุกส่วนของร่างกายสงบ มีสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวบังคับภายใน บังคับควบคุมประสานใจได้แก่ลมหายใจเข้าออก เป็นกายสังขารที่ปรุงแต่งชีวิต ร่างกายของเราให้ดำรงอยู่ ขั้นตอนต่อมา จะค้นพบความนึกคิดพิจารณาอันได้แก่วิตกความนึกวิจารณ์ความคิด เป็นวจีสังขารปรุงแต่ง วาจาพูดในใจก็ได้ไม่ใช่พูดแต่ปากอย่างเดียว ลึกเข้าไปอีกชั้นจะค้นพบจิตสังขาร สิ่งปรุงแต่งจิตใจได้แก่สัญญาความรู้จัก เวทนาความรู้สึกเที่ยวไปให้ลึกเข้าไปอีก จะพบจิตล้วนๆซึ่งปราศจากการปรุงแต่ง ไม่ตั้งอยู่ด้วยอารมณ์ใดๆเป็นเอกภาพคือเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เหลือแต่สติตัวรู้อันละเอียดอ่อนสุขุมปาณีตภายใน เปรียบเสมือนน้ำสะอาด มีสภาพเป็นกลางย่อมไม่ใช่ขาวย่อมไม่ใช่ดำ มีแต่ใสนี่คือจิตเดิมแท้ ใสสว่างว่างเปล่าต่อมาถูกความนึกคิดอารมณ์ในภายนอก เข้ามาปรุงแต่งทำให้ สภาพจิตแปรเปลี่ยนไป ต้องขัดสีมลทินเป็นเนืองนิด จนความเศร้าหมองสิ้นไปจางไปเสื่อมไป จนกว่าจะค้นพบสัจธรรมตามความเป็นจริง ในขั้นตอนต่อมาเราได้ฝึกเคล็ดลับในวิชาธรรม เพื่อแทงตลอดจิตเดิมแท้ที่เศร้าหมองไป ให้กลายเป็นจิต เที่ยงแท้ที่ปราศจากการผันแปรผงธุลีไม่อาจ ลงเกาะจับได้เกาะไม่ติดจับไม่อยู่เป็นจิตว่าง เคล็ดลับนี้ได้แก่ความสำรวมอินทรีย์มีสติกำหนดรู้ อายตนะภายนอกคือรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสและธรรมอารมณ์ หวนคิดท้องทางใจด้วยอายตนะภายใน คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ในที่นี้หมายถึงสมองกองบัญชาการจงสำรวม มีสติกำหนดรู้เหมือนเต่าหกทวารทั้งหกคือหัวหนึ่งหางหนึ่งและขาสี่ ซ่อนตัวไว้ในกระดองป้องกันเพศภัยคือกิเลสพอใจไม่พอใจ และเฉยๆคือโมหะจิตเกิดขึ้น ตรงไหนตรงไหนก็ให้ดับลงตรงนั้นที่นั้นเวลานั้นไม่ติดใจ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา แล้วก็แล้วกันไปเตรียมรับศึกที่จะมีมาในอนาคตกันใกล้ต่อไป ใครทำอะไรเราก็รู้เป็นการรู้ ในภายนอกด้วยประสาทสัมผัสทั้งหกที่เรียกว่าอายตนะ ได้แก่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายได้สัมผัสใจหวนคิดนึกตรึกตรอง เราทำอะไรเราก็รู้เป็นการรู้ ในภายในด้วยดวงจิตดวงใจของเรานี้เป็นหนึ่งเดียว จิตมีส่วนประกอบห้าอย่างเรียกว่าขันธ์ห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รวมเป็นเบญจขันธ์ รูป โดยทั่วไปหมายถึงรูปร่างรูปกายรูปที่ประสาทสัมผัส ทั้งหกทั้งภายนอกและภายใน จิตเราเป็นนามธรรมความจริงก็เป็นรูปอย่างหนึ่งที่เรียกว่านามกายเป็นรูปทิพย์ จะว่ามีตัวตนก็ได้จะว่าไม่มีตัวตนก็ได้ แล้วแต่ความมุ่งหมายที่เข้าใจ เวทนาอยู่ในรูปจิตคือความรู้สึกชอบไม่ชอบ หรือว่าเฉยๆสัญญาคือความรู้จัก ความทรงจำ จำได้หมายรู้สังขารคือความปรุงแต่ง การเปรียบเทียบเทียบเคียงประกอบขึ้นเป็นเรื่องราว ตามที่เข้าใจเอาเองวิญญาณคือธาตุรู้ รับรู้รู้จักประสาทสัมผัสและรู้ในตัวของมันเอง ทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบของจิต เราทำอะไรเราก็รู้ ใครทำอะไรเราก็รู้เป็นการเจริญสติ ช่วยแก้ไขคนโง่ ให้กลับกลายเป็นคนฉลาดได้ แก้ไขความจำเลว ให้ความจำดีขึ้น เพราะสติเป็นตัวกระทบจิตอย่างแรงความประทับใจแรงๆจะจดจำเป็นนานทีเดียว เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตหลายๆเหตุการณ์ กายานุสติปัฏฐานคือสติตามดูอาการความเคลื่อนไหวของร่างกาย ขณะนี้เราเป็นใคร เรากำลังทำอะไร อยู่ที่ไหน เรามาจากไหน เราจะไปไหนมาแล้วจะต้องทำอย่างไร และไปแล้วต้องทำอย่างไรนี่คือการบรรลุธรรมเห็นแจ้ง ลืมตาขึ้นตื่นขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะ พระอยู่ที่จิตพระอยู่ในใจพระคือผู้ประเสริฐ จิตใจเราเป็นของประเสริฐให้ลืมตาขึ้นแล้ว ลืมตาขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะ เพื่อสติสัมปชัญญะรู้เรารู้เขาทั้งภายนอกและภายใน ดูกายดูจิตเป็นสติปัฏฐาน เป็นวิปัสสนาลืมตาตื่นจากความมัวเมาหลงไหล เหมือนตื่นจากหลับฉะนั้น เมื่อสติเต็มรอบถึงจุดอิ่มตัวก็พลันพบ สว่างไสวด้วยธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรมเห็นแจ้งสรรพสิ่งด้วยแสงธรรมอันประเสริฐ ด้วยปฐมเหตุคือจิตด้วยปฐมมรรคอันได้แก่สติ ดำเนินต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปนี่คือวิปัสสนาลืมตา หนึ่งบุญญาภิสังขาร บุญญาภิสังขารคือความดีที่เป็นกุศล คือธรรมฝ่ายขาวสองอบุญญาภิสังขารคือความชั่ว บาปอกุศลคือธรรมฝ่ายดำสามอาเนชาภิสังขาร คือความรู้สึกกลางๆคือธรรมฝ่ายใส พุทธองค์ตรัสว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีความสิ้นไปจางไปเสื่อมไป ดับไปเป็นธรรมดา ตราบใดที่ยังมีสังขารตราบนั้นก็ยังมีความทุกข์ เพราะสังขารเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ จะดับความทุกข์ก็คือต้องไม่ปรุงแต่งโดยเด็ดขาด เหลือแต่จิตบริสุทธิ์ล้วนๆได้แก่ ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพระอรหันต์เท่านั้นเอง ในโลกนี้ประกอบด้วยทวีธรรมฝ่ายขาวและฝ่ายดำซึ่งเป็นพื้นเพดั้งเดิมเราย่อมเลือกเฟ้นสิ่งดี ขจัดสิ่งชั่วละชั่วทำดีเพื่อขัดเกลาจิตจิตเป็นที่ตั้งของความดีและความชั่ว ความดีและความชั่วเกิดขึ้นที่จิต ดังนั้น จิตเราจึงมีธรรมฝ่ายขาวและฝ่ายดำ กลมกลืนกันอยู่ภายในหัวใจพุทธละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใสเมื่อขัดเกลา ละชั่วก็ได้ชื่อว่าเป็นความดีในขั้นต้น ทำดีก็ได้ชื่อว่าเป็นความดีในชั้นกลาง เพื่อรักษาสีขาว ทำให้ ผ่องใส ชำระจิตให้บริสุทธิ์ ก็ได้ชื่อว่าเป็นความดีในชั้นสูง เพื่อรักษาความสดใสในท่ามกลางความสดใส พันพบ เห็นเป็นความว่างเปล่าและในที่สุด ของความว่าง ความว่างจะไม่เป็นความว่างอีกต่อไป หมายเหตุ คือฌานสมบัติที่แปดหมายถึงจิตเดิมแท้ มีสภาพเป็นกลางย่อมไม่ใช่ขาวย่อมไม่ใช่ดำมีแต่ใส ใสกลางเป็นว่างหมายถึงนิโรธสมบัติ เป็นสมบัติหรือเป็นสมบัติที่เก้าจิตกับอารมณ์แยกกันโดยเด็ดขาดชั่วคราว เมื่อแยกออกจากกันได้ใจก็ไม่ทุกข์จึงเรียกว่านิโรธดับทุกข์ดับสัญญาและเวทนา คือความรู้จักและรู้สึก ทั้งที่เป็นอุปทานปรุงแต่ง จิตในส่วนลึกอยู่ในอยู่นั่นจึงเรียกสมบัตินี้ว่า สัญญาวิทยานิโรธสมบัติเรียกสั้นว่านิโรธสมบัติ เราคงเคยได้ยินได้ฟังพระเข้านิโรธสมบัติไม่ฉันจังหันอยู่ได้เจ็ดวันอะไรทำนองนี้ สงบเถอะสงบใจกายสงบ ลมหายใจเคลื่อนไหว นี่คือธรรมชาติหายใจเข้าออกขาวๆดำๆทำดีละชั่ว ประตูสวรรค์ที่ปิดกั้นในใจ ภายในก็เปิดออกหมุนเห็นธรรมจักรเข้าไปสู่ความใสคือลมหายใจ ถูกผ่อนคลายจนละเอียด อิ่มตัวเต็มที่จนไม่ต้องหายใจ ไม่เข้าไม่ออกไม่ขาวไม่ดำไม่ดีไม่ชั่ว ใจเป็นกลางเรียกว่าอุเบกขาธรรมเป็นฌานสมาบัติที่แปด หมายถึงจิตเดิมแท้นั่นเอง เป็นความสันติสุขชั่วคราว เรียกว่านิพพานของพรหม เราได้พัฒนาจิตเดิมแท้ กลายมาเป็นความว่างด้วยกำลังกล้าของฌานสมบัติที่แปดแล้วเลื่อนขึ้นไป ถึงฌานสมบัติที่เก้าจึงสรุปได้แน่นอนตายตัวว่าจิตเดิมแท้คือความว่าง แต่เป็นความว่างชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่เรียกว่าชั่วคราว ยังไม่แน่นอน คือยังไม่เป็นทางการยังไม่ถาวรยังย่อมเสื่อมได้ ไม่มีหลักประกันที่แน่นอนเมื่อจิตเดิมแท้ประภัสสรผ่องใส อ่อนเดียสาอ่อนเดียงสาวิชาไม่ถึงขั้น จึงถูกอวิชชาความรู้ไม่จริงครอบงำลวงหลอกให้หลงผิด ติดในโลกคือกามคุณห้าได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งที่เป็นวัตถุ ไร้วิญญาณและความรู้สึกเพศตรงข้ามคือคนสัตว์สิ่งของ เมื่อจิตติดใจในโลกอุปกิเลสโลภโกรธหลงก็ปกคลุมจิตใจทำให้เศร้าหมองมัวหมองกลายเป็นจิตกระจก เปื้อนผงผงธุลีกลายเป็นความมืดมิดบดบังจิตเดิมแท้ของตนสิ้น เหมือนเมฆหมอกมืดมัวบดบังแสงตะวันฉะนั้น จิตใจเราเปรียบเสมือนน้ำเมื่อได้รับการกลั่นกรองด้วยความสงบ น้ำย่อมใสเพราะกิเลสตกตะกอนอยู่ในภายในส่วนลึกของหัวใจนั่นแหละ คือจิตเดิมแท้มองดูก็เห็นเป็นความว่างจิตเดิมแท้จึงเป็นความว่างมีสภาพเป็นกลาง ย่อมไม่ใช่ขาวย่อมไม่ใช่ดำไร้สีสันคือความปรุงแต่ง อารมณ์จิตเราเวลานี้ประยุกต์กับรูปกาย ย่อมมีสีสันคล้ายเปลวไฟส่องประกายในจิตเรียกว่าไฟธาตุแห่งจิต เมื่อจิตแยกออกจากกาย รูปกายเรียกว่าวิญญาณมีประกายแพรวพราวเหมือนแก้วมณีโชติ วิญญาณนี้มีสภาพเป็นกลางเป็นศูนย์กลางต่อจากนั้นจึงแปลสภาพเป็นคนสัตว์ผีเทวดาอย่างใดอย่างหนึ่ง วิญญาณธาตุรู้นี้เมื่อแปลสภาพเป็น คนอยู่ในตัวคนจึงว่าจิตหรือจิตวิญญาณดังนั้นจิตเราในปัจจุบัน คือจิตวิญญาณก็เป็นจิตดวงเดียวกัน กับจิตเดิมแท้ที่เรียกว่าปฐมวิญญาณคำกล่าวที่ว่าสรรพสัตว์ ย่อมมีธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะเหมือนกัน ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะคือจิตเดิมแท้มีอยู่ในตัวเราแล้ว เพียงแต่แฝงเร้นอยู่ในใจเราเหมือนหยกล้ำค่า ที่ฝังตัวอยู่ในก้อนศิลาคือใจเราดังก้อนหินศิลา ที่ห่อหุ้มปกคลุมก้อนหยกไว้ภายในดังนั้นจึงต้องขัด ต้องขูดต้องชะระชำระล้างชำระจิตวันแล้ววันเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าทำบ่อยๆลองใหม่ๆเรื่อยๆด้วยทานศีลภาวนาละชั่วทำดี จิตผ่องใสด้วยศีลสมาธิและปัญญา ในที่สุด เมื่อก้อนศิลากรวดทรายหลุดออกหมดแล้วก็จะพบหยกล้ำค่าอยู่ภายในตัวเอง หยกล้ำค่าเพราะมีคุณค่าแก่การเจียระไนแม้นเป็นหยกเนื้อดี แต่หากไม่ได้รับการเจียระไนมันก็ไร้ค่า ดังนั้น จึงต้องเจียระไนหยก ก็คือใจหรือจิตดวงนี้ต่อไปค่อยๆสกัดเอาตะกอนกิเลส ออกจากจิตเหมือนสูบเอาตะกอนขุ่นจากภาชนะ จนในที่สุดก็กลายเป็นหยกตาประทับสำหรับฮ่องเต้คือเป็นเนื้อนาบุญของพุทธองค์ จิตเดิมแท้ กับจิตพระอรหันต์เป็นจิตดวงเดียวกันอยู่ในตัวเรานี่เองจากจิตดวงนี้สู่จิตเดิมแท้ไปสู่จิต พระอรหันต์จากจิตวิญญาณสู่ปฐมวิญญาณไปสู่วิสุทธิวิญญาณคือใจ ใจของเรานี่เอง จึงสรุปได้ว่าจิตดวงนี้กับจิตพระอรหันต์เป็นจิตดวงเดียวกันเพียงเราละชั่วทำดี มีทานศีลภาวนาสมาธิและวิปัสสนาปัญญา ทำไปเรื่อยๆทำไปบ่อยๆ ก็จะสูงที่สุดในตัวของมันเอง ถ้ากลัวบาปกรรม จงสร้างแต่ความดี สรรพสัตว์สุขทุกข์เพราะผลกรรมที่สร้างไว้แต่ปางก่อนบวกกับกรรมที่สร้างในชาติปัจจุบัน เล็กน้อยแรงใดก็ไม่สู้แรงกรรมกรรมดีกรรมชั่ว ย่อมให้ผลเมื่อถึงเวลาของมันเสมอ กรรมเราเป็นผู้ก่อ ก็ต้องรับกันไปเอง กรรมดีกรรมชั่วให้ผลยุติธรรมเสมอ แรงไปแรงมาเหมือนกระทบลูกบอลกระทบฝาผนังย่อมมีแรงสะท้อนกลับเท่านั้น ท่านทั้งหลาย เมื่อเราเกิดมาแล้ว มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล สร้างเสียเถิด เพราะเราไม่รู้วันไหน เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เราก็สิ้นใจ เราจะอุทิศชีวิตนี้ให้กับสิ่งใด ดังนั้นการเห็นปัจจุบัน เห็นรูปนามเป็น เห็นเป็นธรรม การเห็นปัจจุบันจึงเป็นธรรมรูปนามสิ่งแวดล้อมเป็นรูปใจเราเป็นนาม จึงให้ใจเราอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมอย่าให้สิ่งแวดล้อมอยู่เหนือใจของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคล้ายเป็นมายา ภาพลวงตาเหมือนเสื้อและเงา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเราเป็นเพียงแต่รับรู้ รู้แล้วก็ปล่อยวางไม่รับภาระไม่แบกสัมภาระเพียงแต่ทำหน้าที่ไปตามปกติคือตาเห็น หูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสใจนึก ตึกตรองตามอาการเท่านั้นพระ พระไตรลักษณ์คือลักษณะสามอย่างในโลกนี้คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา สรรพสิ่งไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนสังขารร่างกายของเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนคือไม่ใช่ตัวของเราอย่างแท้จริง ไม่อยู่ในอำนาจของเราอย่างแท้จริงที่จะบังคับบัญชา ได้ให้เป็นไปดังใจปรารถนาเพราะมันต้อง เจ็บต้องแก่ และต้องตาย มรรคผลนิพพานมรรคคือปฐมเหตุ มรรคคือปฐมเหตุผลคือสิ่งที่ตามมานิพพานคือเอตบรม ได้แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่เกิดขึ้นเหลือแต่จิตบริสุทธิ์ล้วนๆที่สุด คือสภาระไร้ความกังวล แม้นพญามารก็มองไม่เห็นเรียกว่าปลอดภัยไร้กังวลสิ่งที่ว่าเป็นตัวตนคือจิตอิสระ มีเสรีภาพสูงสุดจะไปไหนมาไหนอยู่ไหนก็ได้ไม่จำกัดภพภูมิใด วิญญาณบริสุทธิ์ของพระอรหันต์ อยู่ได้ทุกหนแห่ง ที่มีอากาศบริสุทธิ์เรียกว่าสุทธากาศ บางทีท่านอาจจะนิมิตเป็นร่างเดินมาโปรดเราก็ได้ ขอเพียงเราเข้าถึงอยู่ในระดับที่ท่านจะโปรดได้ ท่านก็จะโปรดเราเองอย่ามัวอ้อนวอนให้เสียพลังกาย และพลังใจโดยเปล่าประโยชน์เลย พระท่านว่าทำดีดีกว่าขอพร ผู้ที่นึกถึงความตายอยู่เสมอย่อมจะไม่กลัวตาย เพราะได้ฝึกตายก่อนตายแล้วพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ ถ้าความตายนั้นมันคุ้มค่าตายอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพุทธองค์ทรงสอนว่าผู้ลึกถึงความตายย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมลวงลงรอยเท้าช้างได้ฉันใด ธรรมะพุทธองค์ย่อมรวมลงในความไม่ประมาท พระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ย่อให้สั้นเข้าเหลือทานศีลภาวนาหรือในหนึ่งเรียกศีลสมาธิปัญญา ย่อให้สั้นเข้าหรือความไม่ไม่ประมาท คือกายวาจาและใจย่อให้สั้นก็เหลือแต่จิตอันเดียว และความไม่ประมาทในอีกในหนึ่งก็คือสตินั่นเอง ในที่สุดเหลือแต่สติกับจิตมีสติกำกับจิตอยู่ทุกขณะ การนึกถึงความตายนั้นยังเป็นการเจริญมรณานุสติแบบย่อไปในตัวด้วย ช้าเร็วก็ต้องตายเวลาผ่านไปผ่านไปดุจสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ช่วงเวลาอันน้อยนิด ควรคิดทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ในสมัยพุทธกาลการเผยแผ่พระสัจธรรม พุทธองค์ไม่เคยคิดโจมตีใครและไม่ยกย่องตนเองจนเสียเลือดเลอ จะพบอีกว่าแม้แต่พระองค์อยู่ในฐานะพระศาสดาสูงส่ง ก็ทรงเคารพในพระธรรมของพระองค์ เคารพในสัมมาสัมโพธิญาณของพระองค์ทรงสอนให้พุทธบริษัท ยึดมั่นพระธรรมมากกว่ายึดมั่นในตัวของพระองค์ ดังคำกล่าวที่ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราแปลว่าแม้เห็นรูปกายพุทธองค์แต่ไม่เห็นอริยสัจธรรม ก็ไม่เชื่อว่าเห็นพุทธองค์อย่างแท้จริงดังนั้นจึงอยากฝาก ไว้ว่าลัทธิ ศาสนาทุกลัทธิเป็นของล้ำค่าเป็นความดีความบริสุทธิ์สะอาดเป็นความรักความมีเมตตาอย่างสากล ไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งหรือเป็นของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จึงไม่สมควรที่ทำให้ศาสนาต้องมัวหมองและกลายเป็นแบ่งเขาแบ่งเรา พวกเขาพวกเราเหมือนเป็นศึกแย่งชิงประชาชน แล้วเรากลัวอะไร เรากลัวสิ่งที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังใช่ไหม เป็นเรื่องที่เราสาธุชนทั้งหลายทุกลัทธิ ต้องพิจารณาเองอย่าตกเป็นเครื่องมือของคนอื่น จงเป็นตัวของตัวเองใช้สติสัมปชัญญะ อย่างถูกต้อง อะไรเห็นว่าควร ไม่ควรไม่สมแก่เรา ก็ปล่อยมันไปอย่าเห็นดีเห็นงามเขาไปหมดทุกอย่าง เรียกว่าไม่มีความคิดเป็นของตนเอง เหมือนกินปลาดิบทั้งตัวทั้งก้างทั้งกระดูกฉะนั้นแหละ นั้น รอยร้าวของใจนักสู้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ความล้มเหลวหรอกโยม อยู่ที่เราไม่ยอมเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเองที่ใดมีแรงกดที่นั่นก็มีแรงดันในจุดหนึ่งฮึดสู้ขึ้นมาบากบั่น อดทนล้มแล้วลุกลุกขึ้นมาอย่าท้อสู้ต่อไป ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย เอาความสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเขาเรียกสภาวะธรรม มีทั้งความดี ความไม่ดีความถูกความผิด ผิดหวังสมหวังที่ผ่านมาในชีวิตฉะนั้นผู้ที่มีอายุ มากก็ย่อม มีประสบการณ์สภาวะธรรมเขาเรียกธรรมะมากกฎพระไตรลักษณ์คือความจริงพุทธเจ้าไม่ได้ใช้ สิ่งนอกเหนือจากความจริงพระองค์ยืนยันความจริงว่าเราต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย พระองค์ก็ยืนยันสิ่งเหล่านี้มาอธิบายแล้ว แจมแนกให้เห็นว่าเออมันทุกข์จริงๆนะโลกนี้ทุกข์จากอะไรทุกข์จากการยึดมั่นถือมั่น ตัณหาอวิชชาความโลภความโกรธความหลง ถ้าไปยึดมากก็ทุกข์มากยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติในพุทธศาสนานั้นสามารถพิสูจน์สัมผัส และให้ผลต่อผู้ประพฤติปฏิบัติ ได้ทุกการทุกเวลาฉะนั้นท่านทั้งหลาย วันนี้ ก็เข้าฤดูฝน เข้าฤดูฝนแล้ว ก็ต้องออก ก็ระวังสุขภาพร่างกาย นะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเราก็ต้องดูแล ทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ พยายามอย่าใช้เคมีมากนะผลผักผลไม้เนี่ยมันจะมีผลข้างเคียง ให้ใช้แต่ ชีวภาพนะมันจะเป็นประโยชน์ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นหลัก ถ้าใช้เคมีมาก ผู้บริโภคแม้กระทั่งตัวเราก็ได้รับผล ทานเข้าไปแล้วก็จะทำให้เลือดเราเนี่ย เป็นพิษเมื่อเป็นพิษมันก็นำโรคร้ายเข้ามาสู่ร่างกาย วันนี้ก่อนจบรายการอาตมาก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียกไพรัตน์ เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างจนถึงสนับสนุนในการเผยแผ่ธรรม คณะทั่วไปที่สำนัก จบรายการอาตมาจะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ห่วงสาธุมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมนุยผลค่ากระทำในการบรรดล และได้กระทำนบุพการเราใดเป็นดีปิยะทรงคุณแก่บิดามาตัวเป็นประธาน ทั้งอีกได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกลางมิชัยชั่วดีและเราที่สร้าง พยานุเวรทั่วสัตว์ในภวโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถานโดยกำเนิดสีระมีคณะ ขันหนึ่งขันสี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดารก็ด้วยจะกัน เราได้ได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนันส่วนบุญข้าให้ ที่หมายทูพันโคโมเทวันกุลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณแรโมทนามีคารพระโมทนาประสาน ทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชจากเวร ที่เป็นสุขีวิมีทนงถึงบทเกษมวิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์ผลพาดเจริญเจริญเจริญพร
การแปรงฟันที่ไม่ทั่วถึงอาจไม่เพียงพอ เพราะในช่องปากของเราเต็มไปด้วยแบคทีเรียหลากหลายชนิด เรื่องกลิ่นปากต้องใช้ตัวช่วย แปรงตังมารีโรส น้ำยาบ้วนปาก มีสารสกัดธรรมชาติถึง สี่ ชนิด ประกอบด้วย Peppermint Oil Eucalyptus Oil Wintergreen Mint Oil และ Menthol อีกทั้งยังมีส่วนผสมของน้ำอัลคาไลน์ที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ปากสะอาดใส ไม่แสบปาก เพราะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ มั่นใจ ลมหายใจหอมสดชื่น มีทั้งรสชาติ cool mint หอมสดชื่นจากมิ้นท์ และ Herbal Ginger หอมกลิ่นธรรมชาติจากขิง หาซื้อแปรงตังมารีโรส น้ำยาบ้วนปากในช่องทางออนไลน์ได้ที่ ที พี ไอ Call Center หรือเว็บไซต์ ที พี ไอ Poline ไลน์ at ที พี ไอ Facebook ที พี ไอ Poline แอป Shopee และ Lazada หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นตามหน้าจอนี้